น้ำตกเขาอีโต้ เทือกเขาพนมเบญจา แม่นบ่
เทือกเขาพนมเบญจา
เออ น้ำตก สวยอยู่ครับ มีหลายชั้นครับ แต่น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าน้ำเยอะจะสวยมากเลย โอ้ ก็บรรยากาศดีมาก เย็นธรรมชาติโปร่งดีนะครับ ทางเดินก็สะดวกสบาย กำลังน้ำกำลังเล่น บรรยากาศดีครับ ธรรมชาติหลากหลาย สะอาดเนาะ ดูว่าเรียบร้อย ทางเดินก็สะดวก น่าเดินเล่นนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ สมพง ต้นสมพงต้นเบ้อเร่อเลยนะครับ ใหญ่มาก โอ้โห 20-30 เมตรนะครับต้นนี้ ใหญ่ๆ 4-5 คนโอบแล้วครับ พึงเบ้อเร่อเลยนะฮะ บรรยากาศทีมงาน พักผ่อน สุเหรียญ สุเหรียญ เกิดตามซอกหิน ได้สบายครับ ครับ ก็น่ามาพักผ่อนครับ บรรยากาศนะครับ สวยครับ น้ำก็พอเล่นได้นะครับ เล่นได้เลยนะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่พอเล่นได้สวยงาม โอ้ เพกา ต้นเพกา ลิ้นฟ้า เพกาลิ้นฟ้าเดียวกันนะครับ เดือว่า ติดลูกทำที่เดินสะดวกมากครับ สะอาดหูสะอาดตา ต่างชาติเข้ามาเยอะนะครับ นะครับ นี่ชั้นล่าง ชั้นที่ 1 นะฮะนี่ โอ้ เด็กๆ ชอบเลยนะครับ แบบนี้ครับ ข้างบนก็ โอ้โห สวยงามมาก เล่นน้ำบรรยากาศดีครับ ร่มรื่น เย็นสบาย นี่ชั้นที่ 1 ทางเดินดีครับ สะดวก มีปลาด้วยนะครับ
ดูเลย ดูเลย ดูดิ ตัวเท่ามืออะ
ปลา
ดูดิ
ปลาตะเพียน
ปลาเยอะเหมือนกันนะนี่นะ
มีปลาด้วย มีปลาด้วยนะครับ
ปลาทู ปลาพวงหรือเปล่าเนี่ย ปลาพวง
ปลาพลวง ปลาภูเขา
ปลากินถั่ว
เออ เขาเรียกปลาภูเขา
ปลาพวง
บ่ออีเก้ง ครับ สวยงามครับ ระหว่างทางเดินกลับนะครับ น้ำตกห้วยอีโต้ วังเทวดา นะครับ
ตัวใหญ่นะ
พอได้ สวย ตัวกำลังสวย สเลม มีต้นไม้หลากหลายชนิดมากครับ สวยครับ นะครับ ต้นไม้หายากหลายๆ อย่าง อันนี้ก็เป็นนกกางเขนน้ำหลังแดงนะครับ ทางเดินเข้าสวยงามมากๆ ต้นไม้ก็ต้นเล็กต้นใหญ่ โอ้โห เต็มไปหมดครับ ระหว่างทางเดินกลับ โอเค ขอบคุณครับ
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fall into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you.